นักเรียนรู้ไหมว่าดวงอาทิตย์เนี่ย แสงเดินทางจากดวงอาทิตย์มาโลกนะใช้ระยะเวลากี่นาทีครับ เดา6 นาที
6 วิ
6 วิด้วยเข้ามากี่นาที
3ค่ะ
3 นาทีระยะเวลาของ แสงที่เดินทางมายังโลกนะ8 นาทีถึงจะถึง
ครูครับ ทำไมเราต้องเรียนรู้เรื่องดาราศาสตร์
เราทำไมถึงต้องเรียนรู้เรื่องดาราศาสตร์ใช่ไหม ดาราศาสตร์ทำให้เรานะหนึ่งเลยถ่อมตน
ทำให้เรารู้ว่าจักรวาลมันใหญ่ขนาดไหน เราแค่เพียงเศษเสี้ยวในกาแล็กซี่นี้ ท่ามกลางกาแล็กซี่อีกนับล้านล้านกาแล็กซี่ในจักรวาล เราต้องการดำรงเผ่าพันธุ์ไปทำไม เหตุผลของการมีความรัก เหตุผลของการมีชีวิตอยู่เพื่ออะไร ในจักรวาลอันกว้างใหญ่แห่งนี้ ลองไปหาคำตอบกันดูนะ
จักรวาลอันแสนกว้างใหญ่ สิ่งมีชีวิตดำรงเผ่าพันธุ์มาหลายล้านปี เหตุผลของการมีชีวิตคืออะไรนะ ความรักเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราอยากมีชีวิตอยู่ใช่ไหมนะ เราลองไปหาข้อมูลในห้องสมุดดีกว่า
อ้าวผ้าไหมวันนี้สนใจเรื่องอะไรคะ
สวัสดีค่ะพี่เติ้ล
สวัสดีค่ะ
หนูสนใจหนังสือเกี่ยวกับความรักค่ะ
อ๋อหนังสือที่เกี่ยวกับความรักตรงๆนะไม่มีแต่ว่าพี่มีช่องทางออนไลน์ให้เราติดตามนะ
พอดีเลยค่ะ หนูถนัดช่องทางออนไลน์พอดีค่ะ
ผ้าไหมรู้จักพอดแคสต์ไหม
พอดแคสต์คืออะไรเหรอคะ
พอดแคสต์คือรายการเสียงที่เผยแพร่ทางแพลตฟอร์มออนไลน์โดยมีผู้ดำเนินรายการออกมาเล่าเรื่องต่างๆหรืออาจจะเป็นการให้สัมภาษณ์คล้ายๆกับรายการวิทยุน่ะ
อ๋อค่ะ
พี่มีรายการแนะนำให้ดูนะ คุณหมอเอลชัชพล เกียรติขจรธาดา มาออกรายการเจาะใจ เขาพูดถึงเรื่องความรักของความรัก ให้ดูเป็นตัวอย่าง
ค่ะ
ตาประสบปั๊บมันเป็นรักแรกพบปิ้งขึ้นมาเนี่ยวิทยาศาสตร์อธิบายสิ่งนี้ได้ด้วยเหรอครับ
โชว์ความรวย โชว์ร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง
แต่ว่าทั้งหมดธรรมชาติต้องของมนุษย์คือต้องการได้ลูกหลานที่มีคุณภาพเพื่อสืบสายพันธุ์ของเรา
ใช่ครับเพราะฉะนั้นรักแรกพบเนี่ยเป็นการประเมินเนี่ยฮะกลิ่นเสียงต่างๆแล้วก็ภาพที่เห็น
นั่นเอง
และพี่มีแอปฟังเพลงชื่อ Spotify เอาไว้ฟังพอดแคสต์เรื่องที่พี่แนะนำ Theory of Love by นายแพทย์ปรีเชษฐ์ โชติศักดิ์ พูดถึงเรื่องความรักในเชิงวิทยาศาสตร์ ออกกำลังกายหรือทำงานก็สามารถฟังไปด้วยก็ได้นะ
ขอบคุณค่ะพี่เติ้ล งั้นหนูกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ความรักนั้นเกิดขึ้นมาเพื่ออะไรบางอย่าง เกิดขึ้นมาเพื่อให้มนุษย์เราอยากมีชีวิต เกิดขึ้นมาเพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ ส่งต่อพันธุกรรม หรือแท้จริงแล้ว ความรักนั้นไม่มีอยู่จริง